สวัสดีค่ะทุกคนเจอเจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ ก่อนอื่นที่จะไปฟังหัวข้อนี้เชื่อมั่นในตัวแม่หมอนะคะ แล้วเชื่อมั่นในอุปกรณ์และในไพ่โอรากุรุสำรับนี้นะคะ กับหัวข้อที่ว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์นะคะ ความรักของคุณนะคะ กับคนรักเก่าของคุณ ที่อาจจะไม่ได้พูด ไม่ได้เจอ ไม่ได้คุยห่างเงียบบล็อกกันไปแล้ว หย่าร้างเลิกกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ความสัมพันธ์นับแต่นี้จะเกิดอะไรขึ้น คุณยังจะนิ่ง คุณยังจะเงียบ หรือคุณมีสิทธิ์ที่จะกลับมาวนลูปกันเจอกันอีกครั้ง ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคืออ่ากันเลยเนาะ <laughs> เชื่อมั่นนะคะ ในตัวแม่หมอ และชาวกองที่หนึ่งค่ะ นึกถึงหน้าเขาค่ะ กล่องสีฟ้าแบบนี้ ชาวกองที่สองสีชมพูแบบนี้ และชาวกองสุดท้ายสีแดงแบบนี้นะคะ น้องแมวน้องหมีนะคะ เลือกได้เลยนึกถึงหน้าเขาให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มเลยสำหรับชาวกองที่หนึ่งเป็นน้องแมวกล่องสีฟ้ามีอะไรซ่อนอยู่ในใจกันนะ เป็นความรู้สึกของเขาที่อาจจะ บอกผ่านไพ่โอรากุรุสำรับนี้ร่วงมาหนึ่งใบนะคะ ก็เอาค่ะ <laughs> โอเค อืม เขารู้สึกว่าช่วงเนี้ยอะดูดี คุณดูเก่ง คุณดูสวยขึ้น คุณดูสตรองขึ้นมากๆ สิ่งที่เขา รู้สึกกับคุณแล้วความสัมพันธ์จากเนี้ยเขาจะแอบดูการกระทำคุณตลอดนะคะ ดูแล้วรู้สึกว่าคุณดูดีขึ้น มันเป็นพลังงานที่แบบบวกๆเลยทีเดียวนะคะ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ แล้วไปในทางที่แบบดูดี มีอะไรที่แบบจะได้พูดจะได้คุยกันด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ เขาที่จะได้คุยกับคุณมันเป็นเพราะว่า คุณดูดีขึ้นนะ เออ มันเป็นเรื่องเนี้ย แบบคุณดู ดูหล่อ ดูสวย คุณดูแต่งตัวดีขึ้นอะไรประมาณนี้ คุณดูเก่งขึ้น สตรองขึ้นอะไรทำนองเนี้ย ที่สิ่งที่เขาอยากจะสื่ออยากจะบอก จากนี้จะเป็นความสัมพันธ์ทำนองนี้ค่ะ อืม มันจะดีขึ้น จะได้มีพูดได้คุยกันอะไรแบบนี้นะคะ หรือจะได้กลับมา คุยกันอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะชาวกองที่หนึ่งกดรับพลังงานดีๆกลับไปด้วยค่ะ จบกันไป ชาวกองที่สองเดี๋ยวแม่หมอเริ่มต่อเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ความรักเก่าของคุณ ความรักเก่า ใช่ อุ้ย เป็นพลังงาน ช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้น จากนี้ต่อไปเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ว่าช่วงนี้จะเป็นยังไง คนรักเก่าของคุณน่ะจะได้เจอ จะได้คุยกันหรือเปล่านะคะ โอ๊ย เดี๋ยวเรามาดูไพ่ที่กระจายออกมาแล้วกันเนาะ อ่ะ เขาแอบมองการกระทำคุณอยู่นะคะ มากๆเลย แอบดูแอบมองแอบส่อง คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดูนะ แต่แม่หมอว่าดูนะคะ เออ แอบดูแอบมองแอบส่องชาวกองที่สองอยู่มากๆ พอสมควรนะคะ แล้วจะยังไงต่อไปเอ่ย อืม คงได้แค่แอบมองแอบดูนะ เพราะในตอนนี้เหมือนคุณกับเขาอะค่ะ ห่างกันไปแล้ว คือเหมือนกับจบกันไปแล้ว อืม ก็นับวันช่วงนี้ก็ยิ่งแบบห่างกันออกไป ห่างกันออกไปอะไรแบบนี้ค่ะ คือได้แค่มองอะเออว่าคุณทำอะไรแล้วอยู่ที่ไหนเป็นยังไง ช่วงนี้ก็แค่นับวันถอยห่าง นับวันยิ่งลืม นับวันยิ่งแบบไม่ได้คุยอะไรทำนองนี้ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นพลังงานที่แบบ อาจจะไม่ได้กลับมาในเร็วๆนี้นะ ได้แค่มอง ได้แค่ดูการกระทำซึ่งกันและกันประมาณนั้นนะคะอ่ะจบกันไปสองนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเริ่มชาวกองสุดท้ายชาวกองที่สามเลยนะคะ เป็นสีแดงน้องหมีคู่คู่นี้มีอะไรอยากบอกอยากสื่อให้ลูกดวงเพจแม่ลูกผูกดวงรู้หรือเปล่าคะว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์นะคะ เรื่องราวความรักของคุณกับคนรักเก่านะคะ จะเกิดอะไรกันขึ้นแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างไพ่ที่ร่วงออกมานะคะ อุ้ยตามนั้นเลยค่ะ ตามนั้นเลย เขาอยากกลับนะ เขาอยากกลับมากในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะกลับมาได้คุยกันด้วย แต่มันเป็นอารมณ์ที่แบบเขารู้สึกถึงความแตกต่างอ่ะมันมีความแตกต่างอยู่นะ ระหว่างคุณกับเขามันอาจจะเป็นนิสตรงนิสัย ฐานะ อ่ะ ฐานะขึ้นเลยค่ะ <laughs> ฐานะก็ได้ค่ะ ที่คุณอาจจะดูดีขึ้น คุณมี อะไรที่ดีขึ้น แต่เขาช่วงนี้อาจจะแบบการเงินค่อนข้างน้อยนิดนึงอะไรแบบเนี้ย แล้วสิ่งที่เขาคิดก็คือเหมือนกับว่าถ้าเขามีแค่นี้คุณจะอยู่กับเขาไหมอ่ะนึกออกปะเขาอยากกลับมากค่ะในใจของเขาตอนนี้อยากกลับมาคุยก่อนอยากกลับมาในฐานะเพื่อนพี่น้องก็ได้แต่เขาก็รู้สึกถึงความแตกต่างนะว่าช่วงเนี้ยคุณอาจจะมีเยอะกว่าเขาดูดีกว่าเขาหรืออะไรสักอย่างฐานะนิสัยการแต่งเนื้อแต่งตัวอะไร ก็ได้นี่หน้าตาก็ได้อายุแตกต่างกันแต่ไพ่แม่หมอมันออกมาเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะอืมเขาเห็นในเรื่องการเงินมากกว่าเนาะในกองที่สามนะคะรู้สึกถึงพลังงานที่แบบอาจจะแบบยังไม่พร้อมที่จะดูแลคุณได้มากมายในตอนนี้คือถ้าเขามีแค่นี้คุณจะโอเคหรือเปล่าถ้าเขาจะกลับมานะคะอ่ะประมาณนี้จ้าอันนี้มีสิทธิ์ที่จะได้กลับมาพูดกลับมาคุยสูงมากๆชาวกองที่สามเปิดรับพลังงานดีๆกลับไปด้วยนะคะ จบกันไปค่ะสามตัวเลือก โอเคใครอยากดูส่วนตัวก็ inbox ที่เพจแม่ลูกผูกดวงได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเจอเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ